ต้องยอมรับว่าทีมที่เจอใน2วันที่ผ่านมาเนี่ยเป็นทีมที่เขาอยากชนะเราจริงๆพอดูได้จากความพยายามของเขาแล้วแบบว่าคือเหมือนกับเราอะถ้าเขาประมาทเราอะเขาแพ้เราแน่นอน ทีเนี้ยคือเหมือนกับว่าหนูดูเขาเล่นอะคือเขาแบบมองตาหนูแล้วหนูรับรู้ได้เลยว่าเขาพยายามที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะชนะไทยให้ได้คือเราเห็นเลยว่าเขาก็แบบมีการลุกที่ดีมีการรับที่ดีเขาทำการบ้านมาดีมากๆอย่างเงี้ยแล้ววันนี้เราก็สู้กับเขาได้สมเกมเลยแหละเพราะว่าหนูเล่นเองหนูยังรู้สึกแบบสนุกเลยค่ะวันเนี้ย
ค่ะ มองอีก2เกมที่เหลือนะคะมันหนักแล้วที่สำหรับทีมไทย
ทีมไทยจะเป็นทีมที่ชอบเจออะไรหนักๆอะนะและจะแบบออกมาดีเสมอแล้วเหมือนกับหนูคิดว่าเป็น2เกมสุดท้ายของปีนี้แล้วก็อยากให้ทุกคนเชียร์พวกเราแล้วก็หนูคิดว่าทุกคนในทีมเนี่ยตั้งใจที่จะเล่นออกมาแล้วก็โชว์ศักยภาพของตัวเองให้ดีที่สุดเพราะว่าเหมือนกับเหลือ2เกมสุดท้ายแล้วก็ไม่มีอะไรจะเสียและอะไรอย่างเงี้ยเท่าที่หนูฟังน้องๆแบบคอมเมนต์แล้วก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ยน้องก็บอกหนูก็เต็มที่เต็มที่ในนาทีเนี้ยหนูจะเต็มที่แบบมีความสุขหนูอยากทำอะไรหนูจะส่งมันออกมาให้แบบให้ถึงพวกพี่ๆเพราะว่า มันก็คือ2เกมสุดท้ายของปีนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฝากอะไรเนื่องในวันเกิดโค้ชด่วนแล้วเราในฐานะกัปตันทีม
ค่ะก็วันนี้นะคะก็ Happy Birthday ครูด่วนนะคะแล้วก็ขอให้ครูด่วนเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ทำทีมนี้ไปนานๆนะคะเพราะว่ายังไงพวกเราก็อยู่กันเป็นครอบครัวแล้วก็อยากให้ครูด่วนเป็นป๊าป๊าอะไรอย่างเงี้ยก็ อย่าใจร้อนถ้าครูด่วนเห็นคลิปนี้ก็ ครูด่วนดีขึ้นมากๆไม่ใจร้อนแล้วก็ ควบคุมพวกหนูได้ดีมากเพราะว่าอย่างเห็นได้ชัดว่าครูด่วนเองก็ปรับตัวเองปรับอารมณ์ตัวเองได้ดีมากๆแล้วหนูก็ยังเชื่อใจครูด่วนอยู่ว่าครูด่วนทำทีมนี้ได้ตามที่เราตั้งเป้าหมายแน่นอนค่ะชัวร์มั่นใจในโค้ชมากๆเลยค่ะแล้วก็มั่นใจในน้องทุกคนมากๆเลยหนูไม่เสียใจเลยว่า น้องๆจะแพ้ทำไม่เต็มที่หรือว่าอะไรออกมาหนูรู้สึกว่าทุกคนพยายามแล้วก็สู้มันเต็มที่เพราะว่าเราคือครอบครัวเราเห็นกันตรงนี้เราซ้อมกันมาได้ตั้งนานเรารู้ว่าอะไรเกิดขึ้นดังนั้นแล้วเราจะไปด้วยกันเราจะไม่ทิ้งใครไว้ตรงนี้ค่ะ
เกมวันนี้หนูมองไงคะ
เกมวันนี้หนูรู้สึกว่าเราแบบสู้กันเต็มที่มากค่ะ เราพยายามกันทุกแต้มทุก point เพื่อที่จะแบบเอาชัยชนะใน point นั้นๆนะคะ แล้วก็ต้องยอมเยอรมันนะคะ แบบเยอรมันเขาก็สู้ทุก point เหมือนกันค่ะ คือเขาก็ไม่ยอมที่จะแบบ ให้เราทำได้ง่าย ๆ อย่างเงี้ยค่ะ หนูว่ามันเป็นเกมที่สนุกแล้วก็แบบ ท้าทายทั้งฝั่งเราแล้วก็ฝั่งเขาเลยค่ะ
จริงๆมันก็มีความหมายนะว่าเหมือนกับทุกคนอยากเล่นเพื่อโค้ชด้วย
ใช่ เอาจริงๆอ่ะ คือมันเป็นเกมที่เราอยากทำให้อาจารย์ด่วนอยากให้เป็นของขวัญวันเกิดกับอาจารย์ด่วนค่ะ แต่แบบมันก็ไม่ได้ตามเป้าหมายของเรา แต่หนูก็เชื่อว่าวันนี้โค้ชก็มีความสุขค่ะ เพราะว่า หนูว่าโค้ชเขามองเห็นแหละว่าทุกคนพยายามจริง ๆ ที่จะแบบ คือต่อให้เราได้ลงหรือไม่ได้ลงแต่ทุกคนพยายาม support ซึ่งกันและกันเพื่อที่จะแบบทำวันนี้ออกมาให้ได้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ค่ะ หนูเชื่อว่าวันนี้อาจารย์ด่วนก็น่าจะมีความสุข ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นแบบเราอาจจะไม่ได้ชัยชนะค่ะ
ก็ <laughs> เกมวันนี้นะคะก็ถือว่าเขาค่อนข้างที่จะเรียนรู้เราได้ดีเลยทีเดียวค่ะเขาแบบเตรียมพร้อมมาเจอกับเราแล้วเราก็วันนี้อาจจะมีบางลูกที่เราแบบผิดพลาดเองอะไรเงี้ยอย่างเช่นเรื่องของแบบ
อืม
การกระตือรือร้นอันนี้ยังไม่มากพอเท่าไหร่ค่ะแต่ว่าวันนี้เราก็สู้เต็มที่กันแล้วค่ะ
อ่ะได้นะ
หนูว่าวันนี้เราก็ถือว่าเราเล่นดีนะคะ แล้วก็ทีมเขาอะเล่นดี แต่หนูว่าวันเนี้ยเขาเล่นดีกว่า เขาแบบผิดพลาดน้อยกว่าเรากลายเป็นแบบทีมเราอะผิดพลาด
ใช่
มีข้อผิดพลาดเยอะที่แบบ ลูกที่มันน่าจะได้อะกลายเป็นเราเสียตรงนั้นค่ะเกมมันก็เลยเทไปฝั่งเขามากกว่า แต่ถามว่าพวกเราสู้เต็มที่ไหมพวกเราก็สู้เต็มที่ค่ะทำเต็มที่
อยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆไหมคะ
ก็ยังเหลืออีก2แมตช์นะคะพรุ่งนี้พักเดี๋ยวก็จะไปน่าจะไปซ้อมแก้ไขข้อผิดพลาดของทีมเราแล้วก็เหลืออีก2แมตช์เซอร์เบียกับ อเมริกาก็ยังไงก็ฝากเชียร์และเป็นกำลังใจให้เราจน สุดเลยนะคะ <laughs> ยัง
วันนี้วางแผนจะ Happy Birthday โค้ชด่วนอะไรเพิ่มอีกไหมครับ มีไหม
อ๋อวันนี้นะไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะแต่ว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์ในทีมหรือเปล่าหนูก็ไม่แน่ใจค่ะว่าแบบมีใครจะเซอร์ไพรส์โค้ชหรือเปล่า
กลับไป ใช่ เดี๋ยวกลับไปดูอีกที
ค่ะ
แต่เมื่อกี้ Happy Birthday ร่วมกับ
ใช่ค่ะเมื่อกี้ก็มี
คนดูนะ
birthday ร่วมกับแฟนคลับพี่เขาก็น่ารักมากเลยค่ะมาเชียร์พวกเราทุกแมตช์เลย
<laughs> ขับแล้ว มาแฮปที่นี่ด้วย
งั้นอวยพรโค้ชด่วนหน่อย
<laughs> ก็อยากจะ อวยพรให้โค้ชด่วนนะคะสุขภาพแข็งแรงค่ะแล้วก็มีความสุข กับสิ่งที่ทำอยู่ค่ะแล้วก็ อาจารย์ด่วนคือแบบสุดยอดมากเลยค่ะสุดยอดโค้ชค่ะ
น้ำหน่อย
เก่งมากค่ะอันนี้อาจารย์ก็เท่าไหร่52นะคะก็
ใช่
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็อยู่กับพวกเราไปอีกนานๆ
ขอนิดนึงครับมีแฟนๆจาก แฟนคนไทยจาก POLAND เอาเค้กให้โค้ชด่วนด้วยมีอะไรอยากจะขอบคุณหรือว่าบอกกับที่เขาเตรียมตัวมาไหมครับ
<laughs> ค่ะ อุ้ยขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะ
เป็น
เมื่อกี้นี้ฮะที่เข้าไปเขาเตรียมเค้กมา
อ๋อเค้ก
ของคนที่
คน
คนไทยใน
นี่เหรอคะคนไทย
POLAND ครับใน POLAND
อ๋อ
อ๋อ
มากัน40กว่าคน
ดีใจมากที่แบบหนูรู้สึกว่าไปแข่งต่างประเทศ ที่ไหนอ่ะคือแบบเจอพี่คนไทยเยอะมากคือตรงเนี้ยช่วยแบบให้กำลังใจพวกเราเยอะมากในการแข่งขันเนาะก็ขอบคุณพี่ๆที่อยู่ POLAND ที่มาแฮปในวันนี้นะคะรู้สึกว่าพวกเรา ยังไงมีทำให้พวกเรามีรอยยิ้มหลังจากแข่งขันเนี่ยก็ขอบคุณมากค่ะ
ใช่
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ค่ะ
ครับดีครับ
ะ
โค้ชด่วนครับเกมวันนี้ครับผม
ก็ถือว่าเป็นเกมที่หนักมากเลยนะครับสำหรับเราเพราะว่าเยอรมันเองเนี่ย บอกตรงนะครับว่า ค่อนข้างเร็วและหนักมากในเรื่องของการตีแล้วก็เรื่องของการบล็อกนะครับ เรามาปรับได้เซตที่ 3 แล้วนะครับในเรื่องของกระบวนการพอดีเด็ก เล่นๆไปนะครับในกระบวนการเขาเนี่ยเขาสามารถลุกแบบผสมที่เราต้องการได้ประกอบกับ ช่วงเซต3เนี่ยเซต3เซต4เนี่ยบอลมันเข้านะครับแต่เลยทำให้เราเล่นรูปแบบของเราที่เราอยากเล่นได้นะครับแต่ต้องยอมรับนะครับว่าเขาเสิร์ฟได้ดีมากวันนี้นะครับทำลายเกมของเราได้ทำให้เราในเรื่องของการเล่นเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็เราเกิดข้อผิดพลาดเอง ในเรื่องของการเสิร์ฟเองหรือของการสื่อสารในกระบวนการเล่นนะครับ ก็เลยต้องพ่ายแพ้ไปครับในวันนี้ครับ
ก็มอง2เกมต่อจากนี้ครับ
ก็เป็นเกมที่หนักทั้งคู่นะครับผมก็บอกแล้วว่าสัปดาห์สนามนี้ถือว่าเด็กๆเราได้เรียนรู้นะครับ ก็ต้องยอมรับว่าแต่ละทีมเป็นทีมที่หนักและดีของยุโรปเลยนะครับพวกเราเองก็พยายามที่จะต่อสู้กับเขาอย่างเต็มที่นะครับไม่ว่าจะสถานการณ์ใดๆนะครับถึงร่างกายนักกีฬาล้าหน่อยแต่ก็จำเป็นที่จะต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ต่อสู้เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในเรื่องของการที่เราต้องมุ่งหน้าต่อนะครับเพื่อจะทำให้เด็กๆชุดนี้นะครับสามารถที่จะเดินไปสู่เป้าหมายที่ใหญ่ที่เราหวังไว้ได้ครับ
รู้สึกไงที่วันนี้แฟน VOLLEYBALL ที่ POLAND ครับมาเซอร์ไพรส์โค้ชครับ
ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์นะครับรวมถึงการเล่นของเด็กๆด้วยนะครับก็เด็กๆเองก็พยายามช่วยนะครับวันนี้เขาก็ทุ่มเทเต็มที่นะครับเพื่ออยากให้โค้ชของเขานะครับได้ชื่นใจนะครับผมก็ต้องขอบคุณเขาแล้วก็ต้องขอบคุณกองเชียร์นะครับที่วันนี้นำเค้กวันเกิดมาให้กับทางตัวผมเองนะครับเป็นเรื่องที่ ประหลาดใจมากบอกตรงนะครับว่าไม่น่าเชื่อนะครับแล้วก็เรียกไปก็มีความสุขครับบอกตรงถึงแพ้แต่ก็แพ้แบบมีความสุขนะครับก็ต้องขอโทษแฟนๆนะครับที่สนามแห่งนี้แล้วก็แฟนๆที่บ้านด้วยที่เราไม่สามารถที่จะทำ ชัยชนะได้ในวันนี้นะครับแต่พวกเรา จะสู้เต็มที่นะครับในทุกๆแมตช์ที่เหลือครับผม